สวัสดีครับ วันนี้ครับ เอาตะพาบน้ำกับปลาดุกมาปล่อยครับ วันนี้ครับ ที่วัดเขากงครับ เนี่ยครับ ตะพาบน้ำหนึ่งตัว แล้วก็ปลาดุกสองตัวครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวครับ เอานี่นะครับ ตะพาบน้ำอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ เนี่ย มันนั่นไหนอะ แดดเยอะครับตอนนี้ครับ เนี่ยครับ กำลังจะปล่อยครับเนี่ย เนี่ยปลาดุกครับ นี่ตะพาบน้ำหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยมาปล่อยครับ ที่วัดเขากงครับเนี่ย ไปแล้วครับ นี่แหละครับที่ปล่อยสัตว์น้ำครับ ที่ว่าทุกอย่างครับ ตะพาบน้ำ ปลา หรือว่าปลาแรดอะไรอยู่นี่ไปครับเนี่ย นั่นนะ ว่ายครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ เนี่ย